สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่เคารพรักนะฮะ มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ ก็วันนี้นะท่านก็ได้รับข่าวร้ายเนาะนะครับ อย่างที่เมื่อเช้านะครับ ผมไม่คิดไม่ฝันนะท่านว่าจะมีนะครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะ ผู้ใหญ่ใจบุญนะ ทั่วโลกนะ จะร่วมบุญนะครับ ช่วยเหลือตาหนูนะครับ ครอบครัวของตาหนูวันนี้ ซึ่งผิดจากที่ผมคิดและคาดเอาไว้เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าผมนำเงินจำนวน 3,700 บาทนะครับ ไปมอบให้กับทางครอบครัวของตาหนูนะครับ เพื่อให้เป็นเงินในการทำจัดงานเนาะ ทำจัดงานเผาศพนะครับ ลูกสาวนะท่าน แล้วก็พร้อมกับระดมนะครับ สิ่งของต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกับคงกับข้าวอะไรต่างๆเนาะนะครับ เมื่อเช้าก็คุณอาเนาะท่าน หลังจากที่ได้ดูคลิปผม อาผมที่อยู่ตลาดกุสุมาลย์น่ะ ก็ร่วมนะครับ เอาของที่มีอยู่นะครับ มอบให้ก็จะเป็นในส่วนของพริกนะครับ มะเขือ แตง มะละกอนะครับ แล้วก็มีกระทงกระเทียมอะไรละมั้งนะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว หลายอย่างนะ สมทบนะ เพราะว่าตาหนูแกไม่มีนะท่าน แกเป็นครอบครัวที่ยากจนนะครับ นะ เพราะฉะนั้น หลังจากหลายๆฝ่ายนะ หลายๆคนทราบข่าวก็ภายในระยะเวลาสั้นๆนะท่าน ภายในระยะเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีร่วมสมทบ ผมก็รวบรวมเงินไปทั้งหมด 3,700 นะครับ ไปมอบให้นะครับ ไปมอบให้กับทางครอบครัวตาหนูนะครับ ผมก็แค่นั้นผมก็ดีใจแล้วนะ สักพักผมกลับมาถึงบ้านนะ มียอด มี FC ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนนะครับ หลายๆท่านร่วมสมทบมาเรื่อยๆ จนผมตกใจนะวันนี้นะท่าน พลังนะแห่งความรักความศรัทธา ความมีน้ำใจนะครับของ FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกเลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตแจ้งข่าวดีนะทุกท่าน อันนี้ผมตอนแรกนะผมจดใส่กระดาษเล็กๆ เพราะว่าผมไม่ได้คิดว่ามันจะมีหลายท่านนะช่วยเหลือนะครับ ครอบครัวของตาหนูขนาดนี้นะท่าน ผมจดใส่กระดาษเล็กๆ จดแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเต็มแล้วนะ แค่ชั่วโมงเดียวก็จะเต็มแล้ว ผมก็เลยเอา เอาสมุดที่ผมใช้ในการเขียนบันทึกนะ เวลาไปสร้างบ้านแต่ละหลังนะครับ เอามาจดเขียนแบบนี้นะ ผมเขียนว่าช่วยเหลือนะตาหนูนะ งานศพนะท่าน FC ดูรายชื่อของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เต็มหน้ากระดาษหน้าที่ 1 ดู มาหน้าที่ 2 ก็ครึ่งหนึ่งแล้ว หน้าที่ 2 ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ คาดว่านะท่าน น่าจะเต็มหน้าที่ 2 นะ แน่ๆ นะพี่น้องเอ้ย เอา ขออนุญาตแจ้งข่าวดีนะ ขออนุญาตแจ้งข่าวดีนะทุกท่าน อันนี้นะครับ ผมแจ้งไปแล้วเมื่อเช้านะทุกท่าน ในส่วนของผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนนะ ที่ร่วมสมทบ เมื่อเช้าผมแจ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็คุณแม่วารุณีผมก็ย้าย 1,000 เพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาเงินสด 1,000 นะครับ มอบให้นะครับ ก็รวมเป็น 4,700 นะ มอบเงินสดให้วันนี้ 4,700 นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมยังไม่ได้มอบให้นะ อันนี้ก็จะมีบิลกำกับทุกค่าใช้จ่ายก็จะเป็นบิลจากร้านค้าแบบนี้แหละทุกท่านนะครับ นี่บิลจากร้านค้าแบบนี้ นี่จะเป็นบิลจากทางร้านค้านะทุกท่าน นี่จะเป็นบิลจากทางร้านค้า เวลาซื้อของผมก็ไปขอบิลเข้ามา มันจะได้มาสรุปยอดได้ตรงนะครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวดีต่อเนื่องนะครับ มาจากเมื่อช่วง น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะ หลังจากที่ผมไปมอบของแล้วนะ ต่อจากนั้นนะครับ ต่อจากนั้นอีกนะฮะ ขออนุญาตแจ้งข่าวดีนะ อันนี้อาจจะอ่านซ้ำไปนิดนึงนะทุกท่านนะครับ ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ช่วยเหลือในการซื้อข้าวสารนะทุกท่าน ซื้อข้าวสารหนึ่งกระสอบใหญ่นะครับ 1,250 บาทนะฮะ แล้วก็คุณแม่สุวรรณานะครับ คุณแม่สุวรรณาจากลพบุรีนะครับ 1,000 บาทนะ แล้วก็คุณแม่วารุณีนะครับ ให้ซื้อของนะ 2,000 บาท แล้วก็ให้เป็นเงินสดไป 1,000 บาทนะครับ แล้วก็คุณกมลชนกเนาะ นะ คุณกมลชนก 200 บาท แล้วก็คุณละเอียด 400 บาท แล้วก็คุณณัฐชา 200 บาท แล้วก็ป้าพร 500 บาท ไม่ออกนาม 200 บาทนะฮะ แล้วก็เป็นพระอาจารย์นะครับ เป็นพระอาจารย์ จากวัดเทพธงชัยนะครับ เป็น เขาเรียกว่า ท่านบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรขาดเหลือให้บอกท่านนะครับ สาธุมากเลยครับผม โอ้ กราบนมัสการครับ มอบเงินให้ 20,000 บาทนะครับท่าน 20,000 บาทนะ ฟังไม่ผิด ถ้ามีอะไรขาดเหลือก็คือบอกท่านได้อีกนะ แล้วก็ไม่ประสงค์ออกนาม 100 บาทนะ แล้วก็ไม่ประสงค์ออกนามอีก 100 บาทนะ แล้วก็ป้านินะ ป้านินะครับ 500 บาทนะ แล้วก็คุณสุรพงษ์นะฮะ 300 บาท แล้วก็ไม่ออกนาม 200 บาท แม่แดง 500 บาท ไม่ออกนามอีก 1,000 บาท แล้วก็ไม่ออกนามอีก 500 บาทนะทุกท่าน อ่ะ หน้าต่อมา สำหรับหน้านี้นะครับ ยอดทั้งหมดนะ หน้านี้ เฉพาะหน้านี้นะ ผมสรุปยอดมาให้แล้ว 28,950 บาทนะ เฉพาะหน้านี้นะครับ มาหน้าที่สอง มาหน้านี้นะท่าน หน้านี้ก็ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ จากดอนเมือง กทม. นะ 1,000 บาท แล้วก็คุณนายสายพิน ณ เชียงตุงนะครับ 1,000 บาท แล้วก็ไม่ออกนามอีก 300 บาทนะครับ แล้วก็ไม่ออกนามอีก 200 บาทนะครับ จากสุรินทร์นะครับ ไม่ออกนาม 200 บาท แล้วก็จากนนทบุรีนะครับ 200 บาท FC นะ ไม่ประสงค์ออกนามอีก 200 บาท รวมหน้านี้นะครับ 3,100 บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดไหนล่ะ ตัวเลข ผมไม่ได้เขียนเนาะ เอาบวกให้ผมหน่อยทุกท่าน 28,950 บวก 3,100 เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมบวกก่อนแป๊บนึง ผมไปบวกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ รวมเป็นนะ 32,050 เอาท่าน 32,050 บาทนะฮะ บวกกันเป็นที่แล้ว เป็นที่เรียบร้อย ต่อมานะ หักค่าใช้จ่ายนะ วันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายตามบิลนะ ตามบิลนี้เลยนะท่าน ตามบิลนี้เลย ผมก็เขียนรายการจ่าย เหมือนที่เราสร้างบ้านเลยนะ ก็จะตามบิลนี้เลยนะทุกท่าน บิลมีกี่แผ่นนี่ บิลมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รายการจ่ายก็มีหกนะ ตามบิลเลยนะ จ่ายไปทั้งหมดวันนี้ 6,352 บาทนะครับ 6,352 บาทนะครับ ก็จะเหลือเงินนะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายเหลือเงินอยู่ 25,698 นะ 25,698 อันนี้คือเงินที่เหลืออยู่เป็นเงินสด ณ ตอนนี้นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเงินสดนี่ก็อยู่กับผม ผมกดออกมาแล้วนะท่านนะครับ ผมกดออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เงินสดที่อยู่กับผมเนี่ย 25,698 บาทนะครับ เงินส่วนนี้นะครับ ก็จะเอาไปซื้อโลงนะท่าน เอาไปซื้อโลงศพนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางบ้านของตาหนูเนี่ยยังไม่มีโลงศพนะ ก็คือยังไม่ได้ซื้อนั่นเองนะครับ ผมก็ได้บอกกับทางครอบครัวของตาหนูแล้วเราให้จัดซื้อได้เลย เดี๋ยวผมจะนำเงินตัวนี้ไปจ่ายให้ หลังจากซื้อโลงศพหักค่าใช้จ่ายจบงานนะครับ เงินเหลือเท่าไหร่ ผมจะมอบเงินส่วนนี้ให้กับทางครอบครัวของตาหนูหมดเลยนะทุกท่านนะ ให้ครอบครัวของตาหนูทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีหักค่าอะไรนะครับ เอาตามบิล ทุกอย่างที่หักก็จะหักตามบิลนะ ต้องมีบิลเท่านั้นนะฮะ ซื้อโลงศพเท่าไหร่ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางบ้านของตาหนูเนี่ยไม่แน่ใจว่าเช่าโรงเย็นหรือว่ายืมกับทางวัดมา บางทีบางหมู่บ้านเขาจะมีให้ยืมนะ บางหมู่บ้านก็ต้องเช่านะ วันละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะ ไม่แน่ใจว่าเพิ่นเช่าหรือว่าเพิ่นยืมนะฮะ เพราะว่าบางหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีโรงเย็นฟรีประจำให้กับแต่ละหมู่บ้านนะครับ อย่างเช่นบ้านโพธิไพศาลเนี่ยเขาก็จะมีโรงเย็นนะฟรีนะครับ ประจำเอาไว้ให้ มีผู้ใหญ่ใจดีถวายนะ ให้กับทางวัดนะ ใครเสียชีวิตก็เอาโรงเย็นเนี่ยไปใช้งานนะครับ วันที่จะเอาไปเผาค่อยใส่โลงอะไรประมาณนี้ ช่วงที่สวดนะครับ ช่วงที่เก็บสวดเอาไว้ 2-3 วันเนี่ยก็คือใส่โลงเย็นไปก่อนนะ มีชาวบ้านบางคนเนี่ยคิด ชาวบ้านบางคนก็มีว่า ตาหนูทำ ครอบครัวของตาหนูเนี่ยทำไมไม่เผาเลยนะ ทำไมถึงรอถึงวันจันทร์ จริงๆอ่ะ ทางครอบครัวของตาหนูเนี่ยจะเผาวันนี้เลยนะท่าน จะเผาวันนี้เลยตอนบ่าย แต่ว่าทำไม่ได้นะ เนื่องจากมันเป็นวันพระใหญ่นะ วันศีลดับนะ เขาไม่ให้เผานะ พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้กว่าจะเผาได้ก็คือวันจันทร์นะท่าน กว่าจะเผาได้ก็คือวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากเผา เพราะว่าเขาไม่มีเงินที่จะเก็บไว้นาน ยิ่งเก็บไว้นานนะครับ ก็จะยิ่งเปลืองงบประมาณเสียค่าใช้จ่ายนะท่านนะครับ คนที่เขามาเขาก็ต้องกินข้าวกินน้ำนะ ถ้าไม่มีข้าวไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีเหล้า นะครับ เขาก็ไม่ค่อยมีใครอยากอยู่เป็นเพื่อนนะท่านนะครับ มันไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนนะฮะ เพราะนั้นธรรมเนียมแถวบ้านผมเนี่ย งานขาวดำเนี่ย หนึ่งก็คือกับคงกับข้าวก็ต้องมีนะครับ หนึ่ง สองก็คือเหล้าขาว อย่างน้อยๆก็ต้องมีลังสองลังนะท่าน เอาไว้ให้แขกนะ เพราะแขกเขามา ชาวบ้านมา ถ้าไม่มีของพวกนี้คือไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลยนะ งานศพจะเงียบเลย จะเหลือแค่ญาตินะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมีเหล้า วันนี้สังเกตดูว่าผมซื้อเหล้าไปหนึ่งลังนะ ผมไม่ได้ซื้อเยอะ ผมซื้อเป็นหนึ่งลังขวดเล็กนะท่านนะ เพราะว่าผมเข้าใจนะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแหละ แล้วแต่มันก็จำเป็นต้องซื้อ มันเป็นประเพณีนะ แถวบ้านเรานะ เอ้า นะครับ ก็ขออนุญาตนะ กราบนะ ขอบคุณแทนครอบครัวของตาหนูนะ ที่ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์นะครับ จาก FC นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกเลยนะครับ ทั้งเอ่ยนามก็ดี ไม่เอ่ยนามก็ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับ รวยแล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ให้ในวันนี้ก็ขอให้ได้คืนในวันหน้า ร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าล้านเท่านะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ตลอดปีตลอดไป ท่านและก็ครอบครัวของท่านนะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะ สาธุบุญด้วยครับ